ตำนานแห่งความลับ สันติสุขจินตรา เคยรักกันจริงๆแต่ต้องปิดบัง ตำนานแห่งความลับ สันติสุขจินตรา คู่ขวัญแห่งมวลชนเคยตกหลุมรักกันจริงๆแต่ต้องปิดบัง ลั่นเป็นเรื่องของหัวใจไม่ใช่โปรโมท ในยุคที่หนังไทยรุ่งเรืองเฟื่องฟู เชื่อว่าทุกคนในสมัยนั้นต้องเคยเดินเข้าออกโรงหนังที่เป็นแหล่งรวมความบันเทิงสุดหรรษาตระการตาอยู่เบ้อ่างและต้องบอกอีกว่าดาราในยุคนั้นมีไม่ค่อยเยอะเหมือนสมัยนี้ จะชอบจะรักใครทีก็จะเปรียบเสมือนบูชาเทพธิดานางฟ้ากันเลยทีเดียว ดาราโผล่ไปที่ไหนคล้ายเทวดาเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ผู้คนแตกตื่นรุมล้อมต้องแห่มุดเข้าไปส่องให้ใกล้ชิดอที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเก็บรายละเอียดความหล่อความสวยของดาราในดวงใจ ซึ่งอีกเรื่องที่แฟนคลับเหวงแหนมากนั่นก็คือการเปิดตัวว่ามีคนคบคนคุยอยู่แฟนๆ จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีและอาจจะทำให้ความนิยมลดน้อยลงไปได้เลย ดาราสมัยนั้นจึงไม่เปิดเผยเรื่องหัวใจให้ใครได้ล่วงรู้เป็นเสียส่วนใหญ่ ดังเรื่องราวที่จะกล่าวถึงในวันนี้ กับชีวิตจริงของอดีตคู่ขวัญ แหม่มจินตราสุขพัฒน์กับ หนุ่ม สันติสุขพรหมสิริ พระเอกนางเอกตำนานแห่งจอเงินของไทยที่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆ ท่านต้องเป็นแฟนคลับของคู่ขวัญคู่นี้อย่างแน่นอน ล่าสุด พี่แหม่ม ควง พี่หนุ่ม มาเปลือยใจครั้งแรกในรายการ Once Upon a Good Time ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่ไม่เคยให้สัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนเลยก็ว่าได้ แถมงานนี้ยังได้ออกมาเผยความลับของทั้งคู่เมื่อ สามสิบหก ปีที่แล้วซึ่งเป็นเรื่องลึกๆที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน โดยช่วงหนึ่ง ป๋อมแปม ได้ถามว่าความย้อนแย้งแฟนคลับอยากให้เป็นแฟนกันซึ่งเราก็เป็น แต่เราไม่สามารถพูดออกไปได้ว่าเราเป็นคืออะไร แหม่ม สมัยนั้นอาจจะเป็นเรื่องของข่าวอะไรต่างๆ เขาก็ยังไม่อยากให้มีข่าวอะไรแบบนี้ ต้องให้ระวังตัว หนุ่ม เวลาไปไหนมาไหนจะไปงานงานพี่ไก่ชวนไปพี่ไปกับแหม่มพี่กอบสุขก็ต้องไปด้วย พี่เกียรติก็ต้องไปด้วยไปกันสองคนไม่ได้ แหม่มจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนนานๆไปทานข้าวกันทีเราไม่เคยไปเที่ยวกันเองไม่มีเลย เพราะไม่อยากให้มีภาพอะไรออกมาคนก็จะเหมือนกับเราพูดปฏิเสธมาแล้วก็มีภาพข่าวเราไปนั่นไปนี่ ยิ่งเป็นสมัยนี้ไม่ได้เลยทุกคนมีมือถือถ่ายได้เราก็พยายามยามเก็บตัวในเรื่องแบบนี้ หนุ่ม บางคนก็จะคิดว่าเอ้าโปรโมทหรือเปล่าเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าโปรโมทนี่หว่าไม่รู้ ไม่รู้จะอธิบายยังไง